ก็เลย
โอ้
เอาแจกแจกไว้ท่าน ยังมันจะสิเย็นก่อน
เย็นบ่แซ่บ ไข่
อันบ่ได้ซื้อไข่ก็ไข่มาพร้อมนี่มัน สิไข่นี่นะ
ไข่มาบ่ได้กินเลยหลวงพ่อ นั่นแหละ
น้อยฉันเลยนะ น้องน้อยฉันเลยนะ ฉันเลยนะ ไม่ต้องรอ รอพระ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 24 เดือนมิถุนายน 2566 คุณโยมถวัลย์ นิพขันธ์ คุณโยมเพชรสุรางค์ นิพขันธ์ ได้มาทำบุญตักบาตรในวันนี้ ที่จำได้มีข้าวต้ม มีก๋วยจั๊บด้วย มีมะละกอสองลูก แล้วก็มีนี่อะไรนะ
ก๋วยจั๊บค่ะ
ก๋วยจั๊บอีกเลย ก๋วยจั๊บนี่ก็ทำครบอัน ครบถุงเลย ยังตักบาตรอีกเลย ทั้ง 10 กว่าใบ ก็ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินทร์แปลงปกปักรักษา คุณโยมถวัลย์ นิพขันธ์ คุณโยมเพชรสุรางค์ นิพขันธ์ พร้อมด้วยครอบครัว ขอมีพลานามัยแข็งแรง อยู่เย็นเป็นสุข มีความสุขความเจริญ เจริญด้วยบารมี เจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทอง อายุ วรรณะ สุขะ พละ ทุกทิศาราตรีกาลทุกเมื่อเทอญ ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา
สัพพีติโย
วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง